ห้าสถานที่สุดหลอนของภาคใต้ ก่อนจะไปรับชมคลิปฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Cat Guru ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเรา บ้านร้างเทพพนม จังหวัดนครศรีธรรมราช จุดเริ่มต้นความหลอนของบ้านหลังนี้ เริ่มต้นเมื่อมีกลุ่มวัยรุ่น สี่ถึงห้า คนเข้าไปลองของภายในบ้าน แล้วเจอทั้งผีผู้ชายและผีผู้หญิงใส่ชุดไทยโบราณ หลอกหลอนวิ่งหนีกันบ้านแทบแตกหลังจากวันนั้น จากแค่เป็นแค่บ้านร้าง ได้กลายเป็นบ้านเฮี้ยน ใครที่ผ่านไปผ่านมาหน้าบ้านนั้นโดนหลอกหลอนกันทุกคน บ้างก็ว่าเห็นผีผู้ชายออกมายืนชี้อยู่ที่รั้วหน้าบ้าน บ้างก็ว่าผีผู้หญิงชุดไทยออกมาเดินอยู่ตรงระเบียงชั้นสองจนไม่มีใครกล้าผ่านไปผ่านมาทางนั้นตอนกลางคืนอีกเลย ย้อนกลับไปเมื่อประมาณ สี่สิบ กว่าปีที่ผ่านมา บ้านหลังนี้เป็นของครอบครัวนายทหารท่านหนึ่งในจังหวัดนครศรีธรรมราช อาศัยอยู่ด้วยกันสี่คนพ่อแม่กับลูกอีกสองคน แล้วอยู่มาวันหนึ่งนายทหารท่านนั้นกับภรรยาประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์เสียชีวิตทั้งคู่ ที่บ้านก็เหลือแค่พี่น้องสองคน อยู่มาวันหนึ่งสองพี่น้องทะเลาะกันบ่อยครั้งเรื่องสมบัติจนกระทั่งวันเกิดเหตุฆ่ากันตาย แล้วอำพรางศพกันไว้ภายในบ้านทำให้ส่งกลิ่นเหม็นคละคลุ้งไปจนทั่ว ส่วนคนที่ก่อเหตุก็ถูกดำเนินคดีหลังจากนั้นก็ไม่มีใครมาอยู่บ้านหลังนี้อีกเลย ทิ้งร้างไว้จนถึงปัจจุบัน สถานที่ต่อมา โรงแรมชางลี จังหวัดยะลา โรงแรมชางลีเคยเป็นโรงแรมชื่อหรูระดับแถวหน้าของ ห้า จังหวัดชายแดนใต้ ตั้งอยู่ริมถนนสิโรรสใจกลางเมืองยะลา แต่ภายหลังต้องปิดกิจการลงจากพิษเศรษฐกิจและปัญหาความไม่สงบ เคยโดนลอบวางระเบิดทั้งที่โรงแรมและบริเวณใกล้เคียงหลายครั้ง จนผู้ประกอบการรับมือไม่ไหวจึงกลายเป็นสภาพโรงแรมร้างต่อมา ซึ่งเป็นเพียงเรื่องเล่าส่วนหนึ่งที่คนเล่าเล่าต่อๆกันมา และยังมีเรื่องราวที่เกิดขึ้นก่อนที่โรงแรมจะร้างซะอีก หนึ่งในนั้นก็คือเหตุการณ์ยิงกันตายภายในผับของโรงแรม และเหตุการณ์สุดสยองอย่าง นักเรียนโดดตึกชั้น สิบห้า ลงมาเสียชีวิตคาที่ ซึ่งเหตุการณ์ที่สร้างความหลอนแก่โรงแรมเป็นอย่างมาก ต่อมาไม่นานเหตุการณ์สยองขวัญก็เกิดขึ้นกับโรงแรมแห่งนี้ภายในยามค่ำคืน มักจะมีผู้คนพบเห็นคนกระโดดจากตึกของโรงแรม แต่เมื่อวิ่งไปดูบริเวณนั้นกลับไม่พบสิ่งใดเลย บางครั้งคนที่เข้ามาพักในโรงแรม มักจะได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้โหยหวนลอยมาจากห้องบ้าง หน้าห้องบ้าง ตามประตูลิฟต์บ้าง ทำให้คนที่เข้ามาพักหลอนประสาทจนต้องหนีออกไป จนโรงแรมขาดทุนเนื่องจากขาดผู้คนเข้ามาพัก และกลายเป็นโรงแรมร้างในที่สุด จนกระทั่งมีกลุ่มคนไม่เชื่อในเรื่องผีเรื่องสาง มาท้าขอลองดีเพื่อพิสูจน์ว่าเรื่องผีไม่มีอยู่จริง นั่นก็คือกลุ่มนักศึกษาชายสามคนที่เข้ามาล่าท้าผีพิสูจน์ผีในโรงแรม แรกเริ่มทุกอย่างปกติไม่มีสิ่งใดเหนือธรรมชาติแต่อย่างใด จนกระทั่งทั้งสามได้ลองดีเดินเข้าสำรวจต่อไปเรื่อยๆจนถึงชั้นดาดฟ้า แต่เมื่อถึงดาดฟ้าพวกเขาต้องชะงักเนื่องจากคนตรงหน้าพวกเขา ก็คือหญิงสาวร่างเล็กยืนหันหลังให้พวกเขาอยู่ และร้องไห้เสียงดังขึ้นเรื่อยๆ พวกเขาเริ่มหวาดกลัวทันใดนั้น ผู้หญิงคนนั้นได้ถอดหัวของตัวเองโยนมาให้ทั้งสามคนที่ยืนอยู่ พวกเขาตกใจเป็นอย่างมาก พวกเขารู้ทันทีว่าโดนผีหลอก จึงวิ่งออกจากโรงแรมอย่างเร่งด่วน ในขณะที่วิ่งอยู่นั้นเสียงร้องของหญิงสาวและเงาของหญิงสาวคนนั้น ก็ปรากฏให้พวกเขาเห็น จนทำให้พวกเขาขาดสติวิ่งหนีไปคนละทิศละทาง ชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นได้ยินเสียงจึงแจ้งตำรวจเพื่อเข้าไปตรวจสอบ จึงได้พบว่าเห็นเด็กหนุ่มทั้งสามคนนอนสงบอยู่คนละชั้น แต่ที่แปลกใจทำไมพวกเขาถึงหากันไม่เจอทั้งๆที่ร้องขอความช่วยเหลือกันขนาดนั้น ชาวบ้านจึงเชื่อสนิทใจว่าโรงแรมแห่งนี้มีผีเฮี้ยนอย่างแน่นอนจนถึงปัจจุบัน ต่อมาโค้งร้อยศพอำเภอนาทวี จังหวัดสงขลา ชาวบ้านนาทวี ต่างพากันผวาโค้งร้อยศพ จึงนิมนต์พระสงฆ์มาปัดเป่าส่งวิญญาณ ตามความเชื่อกลัวมีตัวตายตัวแทน ชาวบ้านในพื้นที่บ้านเพลียง ตำบลนาทวี อำเภอนาทวี จังหวัดสงขลารวมตัวกันทำบุญบริเวณโค้งร้อยศพ บริเวณถนนเพชรเกษม โดยพิธีดังกล่าว เริ่มต้นประมาณเที่ยงคืน กลุ่มชาวบ้านและเจ้าหน้าที่ภาครัฐที่เกี่ยวข้องได้นิมนต์พระเกจิชื่อดังของภาคใต้ พระสามตาเจ้าอาวาสวัดนาทวีและนิมนต์เจ้าอาวาสจากอีกแปดวัดมาสวดขอร้องผีตายโหงดวงวิญญาณอย่าได้หาตัวตายตัวแทนอีกเลยสืบเนื่องมาจากโค้งดังกล่าวชาวบ้านเรียกว่าโค้งร้อยศพซึ่งมีอุบัติเหตุเกิดบ่อยครั้งและมีผู้เสียชีวิตจากจุดเกิดเหตุครั้งเดียวมากสุดถึงสิบสามศพล่าสุดอีกสามศพที่มาเกิดอุบัติเหตุจากโค้งร้อยศพนี้ชาวบ้านในพื้นที่จึงได้นิมนต์พระมาทำพิธีส่งดวงวิญญาณของผู้เสียชีวิตจากโค้งนี้เพื่อให้ได้ไปผุดไปเกิดทั้งนี้เป็นความเชื่อของชาวบ้านและเพื่อเป็นความสิริมงคลเรียกขวัญกำลังใจให้กับคนในพื้นที่ ต่อมาสะพานร้อยศพอำเภอปะทิวจังหวัดชุมพรน้อยคนนักที่จะล่วงหล่นตกจากรถไฟจนเสียชีวิตแต่สำหรับที่นี่สถิติต่างๆกลับใช้ไม่ได้เพราะบริเวณสะพานโค้งข้ามคลองห้วยตาเสือตำบลบางสนอำเภอปะทิวจังหวัดชุมพรเกิดเหตุคนตกรถไฟเสียชีวิตบ่อยครั้งจนเกิดเสียงล่ำลือจากชาวบ้านในละแวกนั้นว่ามีสิ่งลี้ลับที่จะพรากดวงวิญญาณที่ถึงฆาตให้มาสถิตณที่แห่งนี้เช่นเหตุการณ์ที่ทำให้คนเชื่อว่าที่แห่งนี้มีอาถรรพ์ตัวตายตัวแทนโดยพบศพชายชาวต่างชาตินอนหงายลอยขึ้นอืดส่งกลิ่นเหม็นคละคลุ้งไปทั่วบริเวณพบตั๋วรถไฟด่วนนครศรีธรรมราชกรุงเทพจากคำบอกกล่าวเพื่อนร่วมทางเล่าว่าผู้ตายโชว์โหนรถไฟเอาตัวออกมานอกรถไฟและร่างได้ฟาดกับสะพานเข้าอย่างจังและพลัดตกจมคลองในที่สุดสามเดือนผ่านไปมีผู้พบศพชายปริศนาสวมเสื้อสีฟ้านอนคว่ำหน้าอยู่ริมคลองใต้สะพานไม่ไกลจากจุดเกิดเหตุที่มีผู้เสียชีวิตคนก่อนๆตกลงมาจากเหตุการณ์ดังกล่าวทำให้ชาวบ้านเชื่อว่าวิญญาณของชาวฝรั่งเยอรมันกำลังจะไปเกิดจึงต้องหาตัวตายตัวแทนมาเฝ้าสะพานและได้ดึงร่างของผู้ตายลงมาในที่สุดนอกจากนี้ณที่แห่งนี้ยังมีผู้พลัดตกรถไฟอีกจำนวนมากจนชาวบ้านพากันขนานนามที่แห่งนี้ว่าสะพานร้อยศพต่อมาโค้งปราบเซียนร้อยศพอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตกลุ่มมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์ที่เดินทางมาฉลองพบปะสังสรรค์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ หาดป่าตองซึ่งวันนั้นผู้ตายได้ออกจากโรงแรมเพื่อกลับประเทศมาเลเซียแต่ขณะขับรถซึ่งไม่ชำนาญเส้นทางโค้งปราบเซียนหรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่าโค้งร้อยศพบ้านคอเอ็นหมู่ห้าตำบลไม้ขาวอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตซึ่งมีอุบัติเหตุบ่อยครั้ง หากขับรถประมาทไม่อยู่ในกฎจราจรเพราะเป็นช่วงเข้าโค้งหักศอกซึ่งผู้ตายน่าจะใช้ความเร็วสูงของรถบิ๊กไบค์จึงเสียหลักพุ่งชนขอบถนนทำให้ตัวกระเด็นศีรษะกระแทกพื้นเสียชีวิต